จะให้เจ้าของสวนนะคะเฮียตุ๋ยของเราเนี่ยค่ะมาเล่าประสบการณ์การทำทุเรียนให้ฟังอะค่ะขอเชิญเฮียตุ๋ยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวให้เฮียตุ๋ยแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำสวนหน่อยค่ะว่าตอนนี้มีพื้นที่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ให้ผลผลิตเท่าไหร่แล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างในการทำทุเรียนค่ะ
ณตอนนี้ พื้นที่ปลูกของผมณตอนนี้เฉพาะแปลงนี้50ไร่ สวนทุเรียนของผมมีทั้งหมด70ไร่ แล้วถามว่าปีนี้มีปัญหาไหม ช่วงแรกมีแต่มาช่วงหลังไม่มีคือมีช่วงแรกคือ ฉีดยาไม่ทัน คือคนงานไม่มีคือเพี้ยจานกินหมดไปครึ่งต้น เกลี้ยงเลยและพอมา ผมก็เลยมาซื้อโดรนมาใช้คือ4 เดือนหลังตอนนี้ผมใช้โดรนอย่างเดียว แล้วก็ใช้คนงานฉีดต้นฉีดลูกนะตอนนี้ของผมไม่มีปัญหาทุกอย่างมันไม่มีปัญหาแล้วก็ ผมใช้อย่างที่ว่า ทำสวนทุเรียนแบบคนขี้เกียจ คือ70ไร่ผมใช้คนงานแค่2 คนพอ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผมใช้ขี้วัวผมก็ใช้เครื่องวาง แล้วก็ปุ๋ยก็ใส่ทางน้ำผมบอกตรงเลยคนงานมีหน้าที่อย่างเดียวคือสอยแขนงเตาลูกแค่นั้นพอนอกนั้นอยู่เฉยๆนอกนั้นผมทำเองหมดยิ่งซื้อโดรนมาผมยิ่งเหนื่อยเองเพราะว่าโดรนไม่สามารถว่าเอาคนงานทำได้เหมือนเราซื้อรถเบนซ์1 คันน่ะให้คนงานขับรถเบนซ์เรามาขับรถกระบะธรรมดาใช่ไหมผมซื้อโดรนมาผมต้องขับเองแต่ก็ดีคือมันไม่เหนื่อยแต่การทำงานยังไม่เป็นระบบ คือโดรนการใช้งานตอนร้อนๆเนี่ยมันฉีดไม่ได้แต่ถ้าเราฝืนไปเราก็ร้อนเองเราก็เหนื่อยเองตอนนี้ผมปรับมาใช้ฉีดตอนเช้าถ้าถามได้ผลดีไหมดีถ้าถามว่าประหยัด แรงงานไหมประหยัดและประหยัดค่ายาสวนนี้ผมได้อยู่ประมาณปีที่แล้ว ผมได้อยู่ประมาณ70 ตันผมไม่ได้เยอะ สวนทุเรียนของผมคือเน้นเรื่อยๆเน้นทำสบายแต่ว่าผมไปผมไม่มีปัญหาแต่ผมเคยลงทุนสูงสุดของผมเองเฉพาะ70 ไร่ ลงทุนปีละ4.5 ล้าน แล้วณตอนนี้ผมลงทุนอยู่แค่2 ล้าน แต่ทีนี้2 ล้านผมคิดว่าผมอยู่ได้อย่างสบายแล้วแต่ เรื่องปัญหาทุกอย่างผมพยายามจะแก้ตรงไหนมีปัญหาผมแก้ให้หมดนะตอนนี้ ผมไม่มีอะไรเพราะมีปัญหาระบบน้ำไม่มีปัญหาน้ำในสวนก็ไม่มีปัญหาการฉีดยาไม่มีปัญหาทุกอย่างของผมไปอย่างสบายคือไปแบบคนขี้เกียจทำงานคือ ดูแลมัน ไม่มีอะไรมากคนอื่นลำบากแต่ผมอยู่อย่างสบายนะครับ
แล้วที่เมื่อกี้เฮียตุ๋ยบอกนะว่าเราเป็นชาวสวนแบบขี้เกียจเนอะถ้าพูดตามตรงอะค่ะแล้วในเรื่องของระบบน้ำอะค่ะเฮียตุ๋ยจัดการระบบน้ำของตัวเองยังไงบ้างอะคะ
การระบบน้ำของผมคือตอนนี้ระบบน้ำผมใช้หัวมินิแค่90 ลิตรต่อ1 ชั่วโมงผมใช้ต้นละ2 หัว รดน้ำตอนนี้ วันละ2 ครั้งคือช่วงเช้ากับช่วงเที่ยงก่อนเที่ยงนี่เพิ่งปรับไปสักครู่นี้เองแต่การรดน้ำของผมไม่จำเป็นต้องอยู่สวนก็รดน้ำได้เพราะว่าผมดูความชื้น และตอนนี้ตอนเที่ยงที่ผมรดน้ำผมไม่ต้องการเอาความชื้นให้ในต้นทุเรียนผมต้องการความชื้นเพื่อปรับสภาพอากาศร้อนจัดให้มันเบาลงมาณวันนี้ผมดูความ อากาศอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 37.50 ณตอนนี้และตอนนี้ผมปิดแล้วกับระบบน้ำ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับระบบน้ำเนาะแล้วในเรื่องของการให้ปุ๋ยล่ะคะเฮียตุ๋ยที่เมื่อกี้เฮียตุ๋ยบอกว่าให้ปุ๋ยไปกับระบบน้ำถูกไหมคะแล้วมีการให้ปุ๋ยทางอื่นอีกบ้างไหมคะ
ตอนนี้เมื่อก่อน เมื่อปีที่แล้วทุเรียนผมโทรมมากเพราะผมให้ปุ๋ย เป็นปุ๋ยระบบน้ำ ให้ครั้งละ20 ลิตร ทุก15 วัน ปรากฏว่าถึงปีปั๊บทุเรียนหมดใบเลย แย่ไปเลยผมเลยปรับเปลี่ยนใหม่เลยณตอนนี้ผมใส่ปุ๋ยครั้งละ2 ลิตร ต่อ25 ไร่50 ไร่ผมใช้ปุ๋ย4 ลิตรทุก10 วันเลยสภาพเป็นเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นแล้วผมมาใช้ปุ๋ยคีเลตคือที่อาจารย์ก็คุยมาผมใส่อยู่500 ลิตร ผมใส่แค่300 ซีซี ผมใส่แค่นี้ใส่มาฉีดยาใส่ทุกครั้งที่ฉีดยาเป็นเวลาทั้งหมด ที่ผมใช้มาทั้งหมดตอนนี้3 ปี แต่ถามที่ว่าถ้าใช้แบบผมให้ใช้แบบว่าน้อยๆแบบนี้ผมบอกเลยไม่มีใครกล้าใช้ และผมบอกได้เลยณตอนนี้ผมใช้มาเป็นปีผมกล้าใช้ได้และถามประหยัดไหมประหยัดมากเลยครับ
แล้วในมุมของเฮียตุ๋ยตอนนี้มองว่าการเอาวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีอะค่ะลงมาปรับปรุงกับสวนทุเรียนตัวเองอะค่ะมันดีกว่าแต่ก่อนยังไงคะในมุมของเฮียเอง
คือณตอนนี้วิทยาศาสตร์ที่ปรับปรุงในสวนผมเองคือดีมากๆครับคือมันเหมาะกับชาวสวนรุ่นใหม่คือทำสวนไม่จำเป็นต้องอยู่กับสวนทำสวนเราไปทำงานอื่นได้แล้วเราสามารถไปเที่ยวได้ทั่วสวนเดี๋ยวให้คนงานจัดการไปแล้วเราก็รดน้ำเองเพราะสวนนี้ผมรดน้ำเองทั้งหมดผมไปไหนผมไม่สนใจคือผมคอยดักดูทางมือถือ คอยดักสั่งการรดน้ำกับสั่งเป็นระบบอัตโนมัติแต่ปีนี้อากาศมันร้อน กว่าปกติผมเลยที่ว่าคอยดักดูความชื้นและคอยดูรถดูว่าความชื้นเป็นอย่างไรแค่นั้นเองตอนนี้เครื่อง สั่งงานไม่ได้เพราะว่าผมต้องสั่งเครื่องแทนเพราะว่าณตอนนี้เหมือนเราขับรถเนี่ยว่ามันทางลำบากเหลือเกินมันใช้ระบบออโต้ไม่ได้มันต้องใช้ระบบ manual ธรรมดา
มีเพื่อนๆท่านไหนอยากจะถามเกี่ยวกับประสบการณ์การทำสวนทุเรียนบ้างไหมคะหรือจะมีการแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะคะ มีไหมคะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมไหมคะถามได้ค่ะ มีไหมคะ
ได้ใช้โดรนไหมครับหรือว่ายังไง
การพ่นลูกนี่ผมใช้คนงานพ่น คือ โดรนนี่ผมใช้ทางใบอย่างเดียวแต่เรื่องลูกเอาคนงานพ่นดีกว่ามันประหยัดยากว่าแล้วมันทั่วถึงกว่าเพราะพ่นลูกเราต้องการความโชค ให้ไปเลยมันจะดีกว่าแล้วว่าคนงานจะได้ดูว่าทุเรียนต้นไหนลูกไหนมันมีปัญหามีหนอนมีราดำบ้าง มันจะเป็นอย่างนี้แต่ใบเดี๋ยวผมจัดการเองและที่ใบที่มีปัญหาคือตอนนี้แค่เว้นไว้สัก4 วัน 5 วันวันที่5ไม่ฉีดยาเพียจักจันลง แค่วันเดียวลงกับเกลี้ยงเลย
มีอีกไหมคะ
ใช้หัวน้ำ90 ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยได้มีระบบกรองไหมครับ
ไม่มีครับ
เราไม่มีตันบ้างเหรอครับ
หัวหนึ่งถ้าคิดแล้วประมาณ10 วันเดินตรวจดูประมาณสักมีสักมาสักหนึ่งหัวสองหัวไม่ตัน
โอ้ส่วนผมอ่ะมีทั้งลูกหอยมีทั้งปลาซิวมีทั้งอะไรมาตันเต็มไปหมด
คือ หัวกะโหลกคือผมใช้แค่พักเขียวหุ้มอย่างเดียวแค่นั้นแหละ ไม่รู้นั่นนี่ผมไม่มีปัญหาเลย
มีคำถามอยากถามอีกไหมคะถามเฮียตุ๋ยถามได้นะคะอยากรู้อะไรถามได้เลยค่ะมีไหมคะ ไม่นั้นไม่มีโอเคค่ะ
สอบถามเรื่องการให้ปุ๋ยระบบน้ำอะครับตอนนี้ใช้เป็นระบบแบบไหนครับเวนทูรี่หรือใช้อะไรเงี้ยฮะ
คืออันนี้ผมผสมปุ๋ย2 ลิตร เป็นปุ๋ยน้ำ2 ลิตรผสมน้ำ60 ลิตรและไปตับสายหัวบัวสายดูดหน้าปั๊ม ปล่อยตามหน้าปั๊มไปประมาณ30 นาที2 ลิตร30 นาทีคือปล่อยกันหน้าปั๊มเซนจูรี่ผมไม่ใช่ผมว่าเซนจูรี่คือถ้าปล่อยมันจะไม่ผ่านการปั่นน้ำมันจะเป็นสายไปมันจะเข้าไม่ทั่วถึง
อ๋ออืมอืมครับ
เพราะสวนนี้ผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมีที่เป็นเม็ดมาประมาณ3 ปีที่ผมไม่ได้ใช้
อืม
ตอนนี้ผมใช้ปุ๋ยคีเลตกับปุ๋ยที่ว่าสสช.มาแล้วนำเสนอมาเป็นถังที่20 ลิตรถังละ 2,000 กว่าบาท1 ถัง ใช้ได้1 เดือน
ไอ้แล้วไอ้ปุ๋ยระบบน้ำเนี่ยใช้เป็นพวกไตโคอะไรพวกเนี้ยใช้ผ่านระบบนี้หมดไหมครับ
ไตโคนามาผมใช้เพราะตอนนี้ ระดับพื้นดินผมมีวัดความชื้นอยู่ระดับพื้นดินตอนนี้มัน 45 ความชื้นแต่ชั้นใต้ดินณตอนนี้คือความชื้นมันเพิ่มขึ้นผมกลัวรากเน่าณตอนนี้ผมปล่อยเชื้อไตโคเดอร์มามากับระบบน้ำด้วยเหมือนกัน
มีคำถามอีกไหมคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีคำถามเดี๋ยวเราจะ ให้เฮียไปพักนะคะ มีคำถามไหมคะ ไม่มีนะคะนั้นขอบคุณเฮียตุ๋ยมากๆค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ